พี่น้อยหนึ่งอะบอกชอบตัวนี้มาก แกมได้ของแถมน้อยมาก ถ้าเทียบกับซื้อออนไลน์ เพื่อนๆอาจจะบอกว่ามันขาวไปไหมแกอะ แนบสนิทไปกับผิวแล้วก็สวยมาก ที่ทาตาเจลเจมครัช คุชชั่นที่คุ้มเงินที่สุดที่เคยซื้อมานะคะ Esteelauder Double Wear Soft Glow Matte นะ อันนี้มี เอส พี เอฟ สี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวก Esteelauder เนี่ยมีคุชชั่นสองรุ่น รุ่นนี้จะเป็นให้งานแบบ Soft Glow คนพูดถึงเยอะมาก ส่วนอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นตลับกลม แกมถามพี่เขาเนี่ยเขาบอกว่าจะเหมือน Esteelauder Double Wear ตัวดังของเขามากๆ คือมีความเป็นเนื้อ matte ไปเลยนะคะ ส่วนตัวแกมนะคือไปดูวิดีโอพี่น้อยหนึ่งมาแล้วพี่น้อยหนึ่งบอกชอบตัวนี้มาก ก็เลยหยิบตัวนี้มาค่ะ คุณน้องคนนี้นะคะ ราคาเต็มๆอยู่ที่ สองพันแปดร้อย แกมไปซื้อที่เคาน์เตอร์ Esteelauder เลยเหลือ สองพันห้าร้อย นะคะ ตอนที่แกมไปซื้อที่เคาน์เตอร์แกมมีความรู้สึกว่าแกมได้ของแถมน้อยมาก ถ้าเทียบกับซื้อออนไลน์ แกมได้แบบ mini sample แล้วก็เป็นเรียกว่าอะไรอะเป็น sample ซองๆมาแบบประมาณ สี่ อันเอง แต่ว่าใน Lazada คือของแถมแบบจุใจมาก อยากให้ไปดูออนไลน์ ถามว่า สองพันห้าร้อย นะคะ เราได้อะไรมาบ้าง ตลับแบบนี้มา ซึ่งตลับเนี่ยก็มีความเลอะง่ายพอสมควร แต่ว่าเบาพกไปไหนมาไหนสะดวกมากๆ แล้วก็ตรงนี้เขาจะไม่มีที่แบบที่กดปึ๊กเข้าใจไหม เป็นงานแม่เหล็กไปเลยนะคะ เปิดออกมามีกระจก มีพัฟนะคะ เป็นพับผ้าๆนะคะ มีคุชชั่นให้เรียบร้อยแล้ว แล้วเขานะคะก็จะให้งาน refill เรามาด้วย เท่ากับว่าในนี้ สิบสอง กรัม refill อีก สิบสอง กรัมนะคะ สองพันห้าร้อย บาทได้ผลิตภัณฑ์มา ยี่สิบสี่ กรัมนะ จะบอกว่าแกมขาวขึ้นทุกคน ตอนนี้ผิวแกมอยู่ที่ประมาณ แม็ก เอ็น ซี สิบสอง แล้วไปลองสีที่เคาน์เตอร์มานะคะ ได้เป็นสีนี้มา สอง ซี ศูนย์ Cool Vanila นะคะ สีนี้เนี่ยจะมีความขาวกว่าผิวแกมนิดนึง แต่ว่าเวลาเกลี่ยๆแล้วก็มีความรู้สึกว่ากลืนเข้าสู่ผิวได้สวยมาก แต่อีกสีถัดมาเหลืองมาก แล้วก็เข้มไปกว่าผิวแกมประมาณเฉดหรือสองเฉดได้เลย เพราะถ้าให้แกมเลือกแกมจะเลือกอะไรที่สว่างกว่าผิว แล้วก็เดี๋ยวมาใช้บรอนเซอร์ช่วยเอานะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ คุชชั่นแบบสู้มือมากๆนะ มีความ glow มีความกลืนเข้าสู่ผิวประมาณนี้ คือพูดจริง soft glow เนี่ยก็ค่อนข้าง matte นะ แค่ glow เบาๆเท่านั้นเอง แตะน้องเขานะคะ เขาไม่มีที่ให้ tap ออกนะ แกมก็จะลงบนผิวตรงๆเลยนะคะ รอยดำเนาะ tap เดียวคือสวยมาก ผิวสวยมากจริง อันเนี้ยแกม love มาก คือผิวสวย เบลอรูขุมขน แล้วก็แนบสนิทไปกับผิว เบาบาง ไม่หนักหน้าเลย สักนิดหนึ่งคือสวยมาก ถ้าเพื่อนๆใช้คุชชั่นเกาหลีมา บางทีเขา glow แต่เขาก็จะไม่ปกปิด แล้วเขาก็จะไม่ติดทนใช่ปะ แต่เนี้ยคือทั้ง glow ทั้งเบาบาง ทั้งติดทน คือครบอะ สองพันห้าร้อย บาทอะคือคุ้มโคตรคุ้มเงินที่ได้มาอะประมาณนี้นะคะ มีความขาวนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวแกมใช้บรอนเซอร์ช่วยประมาณนี้ เพื่อนๆอาจจะบอกว่ามันขาวไปไหมแก แต่อีกเฉดนึงอะมันเข้มไปไง มันไม่มีเฉดที่แบบพอดีผิวแกมแกมก็เลยเอาเป็นสีนี้มานะคะ ให้ดูงานผิวใกล้ๆ คือผิวแกมฝั่งเนี่ยที่ลง Estee อะนางฟ้านะ ผิวนางฟ้ามากๆ นางฟ้านางสวรรค์ผิวสวยสุดๆ ไม่จับกับรอยแห้งๆ ไม่จับกับรูขุมขนอะไรใดๆ คือสวยมาก ใช้เป็นคอนซีลเลอร์ให้ทุกคนดูนะ แกมว่าคุชชั่นตัวเนี้ยปกปิดได้ตั้งแต่ light ถึง full coverage ปกปิดได้ดีมากเนี่ย คือมันคุ้มมากจริงทุกคน แกมีงาน nude stick แบบนี้อยู่นะ เขาจะเป็นแท่งๆเล็กๆ อันนี้นะคะ ซื้อมาจากที่อเมริกา เขาจะมีตั้งแต่ highlight bronzer แล้วก็ที่ปัดแก้มนะคะ จะเพิ่มเงาให้กับหน้าเราเบาๆ นี่คืองานรีบนะคะ <laughs> งานแบบไม่ได้ตั้งใจแต่งมากแกก็เลยลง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 ไป แปรงโซเอวาหนึ่งศูนย์สี่นะคะ แล้ววันเนี้ยเขามีกระจกมาให้ ก็คือจะถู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 ไปเลยจ้า รอบนอกเนี่ยดูมีความ matte ใช่ปะ แต่ตรงเนี้ยก็จะดูมีความเป็นงาน glow glow soft soft เบาๆ ให้ดูเล่นแสง หน้าไม่หยา แล้วก็ทำให้ผิวดูสุขภาพดีขึ้นมาแกมจะใช้แป้งนางฟ้านะคะ เซ็ตทุกอย่าง ปัดแก้ม Nars นะคะ สี Gina จ้ะ อันนี้เป็นแพ็กเกจใหม่ เขาบอกว่าจะไม่เรียกว่าอะไรอะจะไม่เหนียวเหนียวเหมือนแพ็กเกจเก่าแล้ว แล้วก็มีการปรับสูตรที่ปัดแก้มทำให้แนบสนิทไปกับผิวมากยิ่งขึ้น ซึ่งอันนี้เห็นด้วย เพราะว่าทาแล้วเหมือนแบบมีที่ปัดแก้มอะโผล่ขึ้นมาจากผิวเราจริงๆ แนบสนิทไปกับผิวแล้วก็สวยมาก ที่ทาตาเจลเจมครัชนี่คือสวยมาก แกมก็จะลงน้องไปเลย เพราะว่าขี้เกียจแต่งหน้า สวยมากโดยเฉพาะสีส้ม Lip Shaper Meilinda เบอร์ศูนย์สองนะคะ Super Mom Glossy Balm เบอร์ศูนย์สอง สวยมากแม่ สวยมากมาก เดี๋ยวน้องแกมนะคะ จะไปทำบัตรประชาชน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งค่ะ กลับมาเจอกันแล้วนะคะ นี่ผ่านมา ห้า ชั่วโมงนะ มีการเดินเหงื่อออกพักๆๆๆเนี่ยประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง หลังจากนั้นก็คืออยู่ห้องแอร์ผสมพัดลมนะคะ จะบอกว่าคุชชั่นตัวเนี้ยเหงื่อออกก็จริง แต่ว่าไม่มีอาการคุชชั่นแบบร่วงลงมากับเหงื่อให้เห็นเลย คือทนเหงื่อมาก ไม่มีอาการตกร่อง ไม่มีอาการเป็นคราบ ข้างจมูกเนี่ยเหมือนจะตกแต่ไม่ตก เพราะที่ปัดกงที่ปัดแก้มงานคุชชั่นเนี่ย สวยมาก เมื่อวันก่อนนะคะ ลองทดสอบกับน้องเขาวันที่แกมต้องขึ้นรถสาธารณะนะ เดินแล้วก็ขึ้น บี ที เอส ไปงานอากาศร้อนๆอะไรเงี้ย เก้า ชั่วโมง ทุกคนที่แกมรู้สึกได้อย่างเดียวคือผ่านไป เก้า ชั่วโมง อาจจะมีเหงื่อออกมาช่วง T-zone แล้วก็จะทำให้รูขุมขนแกมอะดูกว้างขึ้น แต่ที่ชอบก็คือผิวสวยอยู่ ไม่ตกร่องไม่เป็นคราบ แล้วก็ผิวรอด ติดทนมาก ทนน้ำทนเหงื่อมาก คนที่ผิวมันมีความรู้สึกว่าเออเป็นลูกเมียน้อยน้อยใจอยากได้อะไร glow glow แต่มีความเกาะผิว ตัวนี้ได้เลย ไม่น่าจะมีคุชชั่นเนื้อ glow ในกลุ่มแกมที่ทำได้แบบนี้แกมว่าน่าจะติดหนึ่งในสิบแล้วก็ตั้งแต่ได้มาคือใช้บ่อยมาก ไม่อยากพูดว่าหนึ่งติดหนึ่งในห้าเออมีความรู้สึกว่าเป็นไปได้นะเออชอบมากจริง love มาก ตั้งแต่ได้มาคือใช้ไม่หยุดแล้วก็ใช้เรื่อยๆ ถ้าใครสนใจตัวนี้อยู่นะคะ ก็แนะนำว่าให้ซื้อใน Lazada ที่แกมซื้อมาจากเคาน์เตอร์อะของแถมมันยังไม่ไม่ค่อยปังเท่าไหร่ ปกติแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆ สกินแคร์ใหม่ๆตลอด ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วย วันนี้ขอลาไปกับ Esteelauder Double Wear Soft Glow Matte Cushion ไปแหละ บาย.